วันตรุษจีนเสือตกถังมาเด่น แอดใบเขียวมา 5 และ 9 สวัสดีครับสมพร Channel นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะพามาดูนะครับเป็นแอดใบเขียวนะฮะใน งวดวันที่ 17 มกราคม 65 กันก่อนนะฮะก็ถือว่านะครับมีตัวเลขนะฮะที่เด่นนะครับ ตรง 5 นะครับแล้วก็ 9 นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ก่อนอื่นเลยแอดใบเขียวนี้นะฮะก็ถือว่า เป็นนะครับเข้าต้นๆเลยทีเดียว ก็ให้มานะครับเด่นเลยก็คือ ต่อนะครับงวดที่ผมบอกไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะแล้วก็จะมีในส่วนของ0นะครับแล้วก็5แล้วก็4นะครับ ตัวเลขที่ผมจะพามาวิเคราะห์ในครั้งนี้นะฮะก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะฮะจะสังเกตดูว่านะครับ ตัวเลขนะครับ8นะครับ ตัวนี้นะครับจะขึ้นนะครับ ตรงตัว x นะฮะข้างบนด้านนะครับซ้ายมือนะครับแล้วก็ 5x นะครับด้านขวามือนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ 0x นะครับอยู่ด้าน นะครับ ซ้ายมือล่างนะฮะท่านผู้ชมต่อมานะครับผมพามาดูนะครับใน เลขมงคลนะฮะในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 กันบ้างนะฮะท่านผู้ชม เด่นก็ให้มา2นะครับรองก็คือ 6 แล้วก็3นะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยนะครับชุด3ตัวนะฮะก็จะมี3 2 6 3 2 7 8 6 3 8 6 7 ชุด2ตัวก็จะมีนะครับ2 3 2 8 2 5 2 0 2 2 6 2 6 8 6 5 6 0 8 6นะครับ ต่อมานะครับผมพามาดูนะครับเป็น เลขกำลังวันของอาจารย์ธินกรนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่านะครับ ลอตเตอรี่นะครับก็ออก วันอังคารนะฮะต่อไปนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเลขก็มีคือ0นะครับ4 6นะครับ ปีที่ผ่านมานะฮะของอาจารย์ธินกรนะครับก็ถือว่าคิดเป็นร้อยละ 72% นะครับกันเลยทีเดียวนะฮะมาดูนะครับในส่วนของสูตรนะครับ โหรากันบ้างนะครับสำหรับสูตรโหรานะครับก็ถือว่าเป็นสูตรที่เก่าแก่นะฮะ ที่นะครับสืบทอดกันมาตั้งแต่ช้านานกันเลยนะฮะท่านผู้ชม ในงวดต่อไปนะครับผลฉลากก็จะออกในวันอังคารนะครับตัวเลขที่เด่นเลยนะครับก็คือให้มานะครับก็คือ2นะครับ3แล้วก็7นะฮะ ต่อมานะครับผมจะพามาดูนะครับไฮไลท์นะครับ เรื่องราวนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือเสือตกถังชุดธรรมดานั่นเองนะท่านผู้ชม ก็ถือว่านะครับเป็น เสือที่นะครับ เริ่มต้นปีที่ดีกันเลยทีเดียวนะฮะ ในงวดวันที่ 1 กุมภานะครับ 65 นะฮะก็ถือว่าเด่น 5 แล้วก็รอง 4 นะครับ ชุด 3 ตัวก็จะมี 745 746 548 149 175 256 นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ 358 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดรูปกระดิ่งนะครับ เลื่อนขึ้นไปครับว่าทั้งหมดนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี